ครับ ทักทายเพื่อนๆ ทุกท่านทุกนามครับ ครับ สวัสดี มื้อนี้เป็นวันที่ 15 ตุลาคมครับ ตรงกันกับวันอาทิตย์ ครับ มีแนวอยากจะเว้าสู่ฟังอีกครับ มื้อนี้ก็ได้ ครับ มวยนั่นมันจะมีอยู่สามยกครับ ความจริงมวยทางการดำเนินชีวิตของสัตว์โลกนี่จะมีอยู่สามยกครับ ยกหนึ่งคือการเกิด ยกที่สองคือการแก่ ยกที่สามคือสิ้นสุดครับ นั่นละ มวยจะมีอยู่สามยก มันถึงเป็นอนัตตาครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป นั่นละมวย จะมีแค่สามยก เพราะฉะนั้น สงครามที่มันเกิดขึ้นยิงกันฆ่ากันทุกมื้อนี้ เหตุมันต้องตรงกันกับผลครับ เพราะว่าเขาสร้างเหตุไว้แล้ว ยกที่แรกนั่นก็คือ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ถ้ามีครั้งที่หนึ่งต้องมีครั้งที่สองครับ ถ้ามีครั้งที่สองก็ต้องมีครั้งที่สาม แต่ว่ามวยนั่นจะมีสามยกครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องทุกท่านทุกนามทั่วโลกเฮานี่ล่ะ เห็นบ่ครับว่า สงครามมาจากไส มาจากการกระทำของเฮาเองครับ ตั้งแต่เฮาเป็นไดโนเสาร์พุ้นละมา นั่นล่ะครับ โลกเกิดขึ้นมานี่หลายล้านปีแล้วครับ อายุของคนนั่นแค่ 80 ปีก็ตายแล้ว ก็สิ้นสุดแล้วครับ เพราะว่าความจริงนั่นตายอยู่ทุกขณะ เฮาตายอยู่คู่มื้อครับ ตายทุกลมหายใจ บาดนี้เฮาสิ้นสุดนั่น สิ้นสุดจากวันอาทิตย์ก็เป็นวันจันทร์ครับ สิ้นสุดจากวันจันทร์ก็เป็นวันอังคาร สิ้นสุดจากกลางเว็นก็เป็นกลางคืน สิ้นสุดกลางคืนก็เป็นกลางเว็น มันจะอยู่จั่งซี้ครับ มันจะบ่ไปไส ถ้ายังมีการเกิดอยู่ ถ้ายังเป็นสัมภเวสีล่องลอยอยู่ครับ ถ้ายังเป็นผู้เดินทางยาวไกล ก็จะได้เกิดครับ ไปเกิดเป็นวันเสาร์แล้ว ก็มาเกิดเป็นวันอาทิตย์ เกิดเป็นวันอาทิตย์แล้วก็เกิดเป็นวันจันทร์อยู่จั่งซี้ล่ะครับ นี่ละ มันถึงหนีบ่พ้นนรก แล้วก็สวรรค์ครับ ทางสามแพร่งนั่นหมายถึงนิพพานเส้นหนึ่งครับ ภูมิมนุษย์เส้นหนึ่ง แล้วก็นรกเส้นหนึ่ง มันเป็นเส้นเดียวกันครับ นี่ละ อิหยังกะอย่า มันจะมีอยู่สามอย่างแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นมวยจะมีสามยกครับ สงครามเดี๋ยวนี้นั่น เป็นยกที่สามครับพี่น้อง ยกที่สามแล้ว ผู้ที่แช่แข็งไปก่อนก็ไปก่อนครับ เพราะฉะนั้น คำว่าล้างโลกน่ะมันล้างมาหลายเทื่อแล้วครับ เฮาเคยล้างถ้วยล้างจาน อันเดียวกันครับ เฮาก็สิเป็นจั่งซั้น เฮาก็จะถูกล้าง เพราะฉะนั้น ผมถึงได้มาเว้าสู่ฟังครับ จริงบ่จริงก็คิดเบิ่งเอา ครับ ทักทายกันมื้อนี้วันอาทิตย์ครับพี่น้อง นั่นล่ะ มวยสามยกหมายถึงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปครับ บาดนี้สงครามนั่นจะเกิดขึ้นบ่ได้ครับ ถ้าบ่มีเหตุ เพราะฉะนั้นเขาสร้างเหตุกันมาแล้วครับ เขาเคยฆ่ากันมาแล้ว เขาเคยยิงกันมาแล้วครับ มึงยิงกู กูก็ยิงมึงอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ถ้าเฮาบ่เห็นต้นมัน เฮาก็สิบ่เห็นตอมันครับ ถ้าเฮาบ่เห็นตอมัน เฮาก็สิบ่เห็นรากแก้วมันครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องเห็นทั้งต้น ทั้งตอมัน ทั้งรากแก้วมันครับ ถึงที่มาของมัน เฮาจึงจะเข้าใจความจริง นี่แหละครับ สัจธรรมก็ได้ มันหนีจากความจริงบ่ได้ครับ ความจริงก็คือความจริง จั่งซี้ล่ะพี่น้อง จั่งว่าได้มาเล่นนำพี่น้องเรื่อยๆ ก็ได้ เหตุผลก็คืออยากคุยนำ อยากเสนอให้ฟังลองเบิ่งครับ อีกยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งครับ จะเกริ่นไปถึงฝ่าบาทฝ่าเท้า ฝ่าเท้าของพระพุทธเจ้าเพิ่นนั่นนะครับ ที่เฮาเห็นฝ่าเท้าที่ปรากฏให้เฮาเห็นอยู่ทั่วโลกทั่วแผ่นดินนั่น มันหมายถึงอิหยัง ฝ่าเท้านั่นมันหมายถึงโตเฮาเองครับ โตสัตว์โลกที่มาเกิดเป็นมนุษย์แหน่ เป็นเดรัจฉานแหน่ เป็นสัตว์นรกแหน่ นั่นล่ะคือฝ่าเท้าของเพิ่นครับ ผู้จะเดินตามรอยเพิ่นครับ บาดนี้ฝ่าเท้านั่นมันดึงขึ้นไปนำบ่ได้ครับ พระพุทธเจ้านั่นเพิ่นไปแล้วครับ โตเพิ่นนั่นไปเกิดเมืองสวรรค์แล้วครับ ไปถึงนิพพานแล้ว บาดเหลือแต่ฝ่าเท้าเพิ่น เหลือแต่ไทเฮานี่ล่ะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพากันหวังแต่อยากรวยครับ หวังแต่อยากได้เงินหลายๆ เห็นฝ่าเท้าก็เอาเงินเอาทองไปถิ่มใส่ เงินนั่นมันเป็นอรปักษ์กับความดีงามครับ มันเผาไหม้ เผาไหม้โตเฮาพร้อม เผาไหม้เบิดคู่อย่างครับ มันยิ่งกว่าไฟครับ เงินที่แท้จริงคือความงาม ทองที่แท้จริงคือพระธรรมคำสอนครับ สมเหตุสมควรพี่น้อง เพราะฉะนั้นลองตรึกตรองเบิ่ง จริงบ่จริงครับ สวัสดี